เราก็จะสามารถปาดเขารัวๆได้เชี่ย
ใคร
เชี่ยคิดได้ยังไงแล้วยังไงล่ะ แล้วมันทำไม stream ที่ช่องใจเราทุกวันนะครับผมเตรียมตัวนะครับวันนี้วันนี้ทุกคนอีกหนึ่งรอบนะครับใครเข้ามาไงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมอันนี้เรามา Among Us นะครับผมหมวดแฮร์รี่พอตเตอร์แล้วมันมีอัปเดตตรงที่ว่ามีตำรวจเพิ่มมาด้วยอ่ามีตำรวจเพิ่มหนึ่ง role นะผม เฮ้ยเชียร์เฮอร์ไมโอนี่ว่ะเฮอร์ไมโอนี่ว่ะเฮ้ย คืออะไรผมเป็นเฮอร์ไมโอนี่เฮ้ยทุกคน ผมเป็นเฮอร์ไมโอนี่ผสมกับตำรวจ
Wingardium Leviosa. Leviosa. Leviosa.
เฮ้ยว่ะเฮ้ยปาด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 ผมดิปาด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 ผมดิผมไปเฮอร์ไมโอนี่ผสมตำรวจปาดผมเลยเอาดิเอาดิเอาชี้เชี่ยเอาจริงๆเอ๊ะแล้วมันปาดใครได้มาวะ
เอ้ย
เอ้าหัวหน้า
ดีมากอเล็กตายเนี่ย
อะไรนะ
ไม่มีใครไปซ่อมไฟเลยมีผมไปซ่อมไฟคนเดียวอ่ะเป็นตำรวจปาดมั่วแล้วย้อนได้หรือเปล่า
แต่แต่ผมว่าไม่ได้เป็นคนติดใจ
เชี่ยจริงจริงน่าสนใจน่าสนใจมากน่าสนใจมากจริงป่ะถ้าเรามีพลังอ่ะแล้วพลังมันได้ด้วยกันอ่ะทุกคนเราวิ่งไปปาดปั๊บแล้วกดย้อนเวลาแล้วเราปาดแล้วเราก็กลับมา เราก็จะสามารถปาดเขารัวๆได้เชี่ย เชี่ยคิดได้ยังไงเพลง music เพราะฉันน่ะคือผู้ที่อยู่เหนือกาลเวลายังไงล่ะอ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 ่ะ อ่ะต้องลอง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  ไอเคอยู่กูเปล่าเคให้ไอเคให้กูลองหน่อยเคเคให้กูลองหน่อยเดี๋ยวกูกดอะไรวะสเวอรูโดแล้วกูก็ปาดมึง ประมาณนี้กูว่าน่าจะเท่อยู่สเวอรูโด เวลาเอ๋ย จงย้อนกลับมา เชี่ย เชี่ย โอ้ my god เชี่ยทำได้มาทำได้ทุกคนมาทำได้เชี่ย เชี่ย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  เวลาเอ๋ยจงหยุดอ้าว แล้วยังไงล่ะ แล้วมาทำไม ไอ้เหี้ยโคตรโกง ไอ้เหี้ยโกงจัด ห้ามตายนะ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  อือหือเชี่ยเฮอร์ไมโอนี่บวกตำรวจแม่ง โอ พี จัด แกน่ะจะหนีจากตำรวจใจร้าวอย่างนั้นเหรอฮะไม่มีทาง
พวกเรากำลังได้ฆาตกรสองคนใช่ไหมแต่ไม่เค
ใช่ไอผมจะบอกว่า ฆาตกรสองคนก็คือจอห์นสโนว์กับจีสติงครับล้านเปอร์เซ็นต์
อ้าวแล้วแล้วแล้วพี่ลำตันเป็นอะไรอ่ะพี่พี่พี่ลำตันเป็นอะไร
คือจอห์นสโนว์กับพี่ไวอ่ะมีฆาตกรหนึ่งคนแน่นอนส่วนแลมตันน่ะตายเพราะอะไรวะ
ตายเพราะกูปาดไง
เอามึงปาดได้เหรอ
เออผมเป็นผู้คุมการเวลา ฉัน
ตำรวจมันย้อนเวลาได้ปะ
ฉันน่ะใจเรา
สามารถมีซ้ำได้เคมันสามารถมีซ้ำได้มึงอาจจะเป็นรอนแล้วอาจจะเป็นตำรวจได้มึงอาจจะเป็นรอนอาจจะเป็นโจ๊กเกอร์ได้
แกไม่สามารถหยุดการเวลาพี่บอทกับเคผมได้โชว์ซุปเปอร์ความสามารถให้เห็นแล้วน่าจะประจักษ์ถึงความสามารถของผมแล้วสินะแล้วยังไงล่ะ แล้วมันทำไม เพราะฉะนั้นสองคนนี้ พี่บอดกับ เค เค เนี่ยเรียกว่าเป็นพรรคพวกของผมอย่างแน่นอนตอนนี้เนี่ยเราจะต้องจิ้ม
บอด เค เค forever
ตอนเนี้ยต้องเอาสักคนหนึ่งไม่พี่จอนกับพี่ไวสักคนเราจิ้มพร้อมกันสามคนเพื่อจะได้ไม่พลาด
อ่าอ่าเอางี้เอางี้ไอ้ไม้มึง มึงมึงโหวตใครก็ได้เว้ยแล้วมึงก็ไปยิงคนจบแค่นั้น
ใช่ ต้องให้ไม้จัดการแล้วคดี
อ่าไม้มึงเลือกเลยกูให้มึงเลือกมึงหล่อมาแล้ว
ไม่คือตอนเนี้ยคือไม่ตอนเนี้ยคือพี่พี่ลำพี่ลำตั้นเนี่ยเป็นเป็นอะไรวะที่กูปาด
เออว่ะ
มันมีโจ๊กเกอร์ด้วยใช่ไหม
เฮ้ยเออแสดงว่าพี่ลำตั้นถูกคนแล้วไม่งั้นจบเกมไม่ไม่เกี่ยวด้วยวะ
ไม่จบ
จะไปเกี่ยวได้ไง
งั้นเราไปเรากดพี่จอนกันแล้ว
ไอ้มึงเลือกมาหนึ่งคนเลย
พี่จอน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 
แน่ใจแล้วจะเลือกผมอ่ะ
ได้ต้องได้ต้องได้
แล้วมึงวิ่งตามมึงวิ่งตามพี่ไวนะ มึงวิ่งตามพี่ไวนะ
แกน่ะไม่มีทางหยุดการเวลาของฉันได้หรอกพี่ไหว โอ้ ไอ้เหี้ย พี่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 ฟังความสามารถผมนะผมโคตรโกงโกงเหี้ยๆผมเป็น เฮอร์ไมโอนี่ผสมกับตำรวจผมกดย้อนเวลาแล้วผมก็วิ่งไปฆ่าแล้วพอฆ่าผิดผมก็ย้อนเวลากลับมาใหม่
โกงเลย
ย้อนเวลาแล้วก็ฆ่าแล้วก็ย้อนเวลาแล้ว
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เพราะคนดีจะตายนะคนดีจะหายไปเรื่อยๆนะ
ตอนนี้เราได้หันหัวลบแล้ว
อ๋อแสดงว่ามันมั่วมันมั่วถูกกันเนี่ย
ใช่พี่ผมผมเอาไงพี่พี่พี่ลำตั้นพี่ลำตั้นคือคนที่สามที่ผมย้อนเวลาไปฆ่า
กูว่าแล้วมันเป็นทำไม
ไม่มีดวงเลยเนาะไอ้บ้าเอ้ยดักป่าสามคนก่อนจะเจอ เฮ้ยแต่โกงว่ะ
เชี่ยโคตรโกงขอบคุณลูกเพจสำหรับการแนะนำมากๆสุดโคตร
มันมีโอกาส
โอ้พี่เหี้ย
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่คือผมว่าใครได้ใครได้เป็นก็ลองลองกันดูดูนั่นแหละ